สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับ TamKung Story ครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือซีรีส์แอปพลิเคชันที่ควรจะมีไว้ติดเครื่องนะครับวันนี้เรามาแนะนำแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Alipay หรือว่าจือฟู่เป่านั่นเองครับคือแอปพลิเคชันอย่าง Alipay นะครับหรือว่าจือฟู่เป่าเนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่มีความสำคัญอย่างมากในประเทศจีนนะครับเพราะว่าในปัจจุบันประเทศจีนของเรานะครับเป็นสังคมไร้เงินสดนะครับหรือว่า cashless society เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือจะหาร้านที่ใช้เงินสดได้น้อยมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีแอปพลิเคชันอย่างจือฟู่เป่าหรือว่า Alipay เนี่ยเป็นตัวใช้จ่ายเงินออนไลน์นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครมายังประเทศจีนแล้วเนี่ยผมจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ไว้ก่อนนะครับแล้วก็เตรียมตัวให้เรียบร้อยทำการลงทะเบียนแล้วก็ยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยวันนี้ทำยังไงเดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังกันก่อนนะครับขั้นแรกนะครับเวลาที่เราโหลดแอปพลิเคชัน Alipay มาแล้วนะครับให้เราเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะครับอาจจะเป็นการผูกด้วยเบอร์โทรศัพท์หรือว่าอีเมลนะครับพอเข้าสู่ระบบแล้วเนี่ยเราก็จะได้หน้าต่างคล้ายๆแบบนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้เราไปที่คำว่า Me หรือว่าส่วนของฉันนะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้เรามาที่ตัวฟันเฟืองนี้นะครับหลังจากนั้นไปที่ Account and Security ครับส่วนตรงนี้นะคะให้เรามาเลือกกันที่ Identify Information ตรงนี้ครับให้เราทำการยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยนะครับซึ่งเราก็จะใช้หนังสือเดินทางในการยืนยันตัวตนนั่นเองนะครับมันก็จะมีการ confirm เรื่องของชื่อจริงนะครับกรอกให้เรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นชื่อเพศประเทศพาสปอร์ตนะครับพอทำการกดยืนยันเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยเราก็จะต้องใช้เวลาในการยืนยันเนี่ยประมาณ 1-2 วันนะครับหรือเอาเร็วๆนี่ก็คือแป๊บเดียวเนี่ยมันก็ confirm ผ่านเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็สามารถเอาไปใช้งานที่ประเทศจีนได้เลยนั่นเองนะครับทีนี้แอปพลิเคชัน Alipay เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างก่อนอื่นเลยนะครับอย่างที่เราบอกคือแอปพลิเคชัน Alipay นะครับช่วยให้เราสามารถใช้จ่ายได้ที่ประเทศจีนได้อย่างมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับปกติแล้วเนี่ยจะมี2ระบบนะครับก็คือการใช้แบบสแกนและระบบการ Pay นั่นเองนะครับสแกนเนี่ยก็คือเวลาเราเห็น QR code ตามร้านค้านะครับหรือว่าเราไปซื้อของเนี่ยเขาก็จะมี QR code ให้นะครับเราก็กดสแกนตรงเนี้ยแล้วก็สแกน QR code ตรงนั้นเพื่อเข้าไปจ่ายเงินนั่นเองนะครับหรือว่าในส่วนของ Pay นะฮะอันนี้เนี่ยก็จะเป็นบาร์โค้ดของเราเองนะครับฝั่งคนขายนะครับจะมีเครื่องติดหรือว่าเครื่องยิงสแกนเนี่ยนะครับมาสแกน QR code ของเรานะครับเพื่อใช้จ่ายเงินนั่นเองมันก็จะมี2ระบบนี้หลักๆนะครับอันที่3ก็คือ transport นะครับหรือว่าการเดินทางโดยปกติแล้วถ้าเกิดว่าเราขึ้นรถเมล์นะครับเราสามารถใช้ QR code เนี่ยสแกนปุ๊บแล้วก็ขึ้นรถเมล์ได้เลยนะครับหรือว่ารถไฟฟ้าใต้ดินก็เช่นกันในเมืองที่มีนะครับเราก็สามารถที่จะเปิดบัตรได้โดยปกติถ้าเกิดว่าเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับเราจะไม่เจออะไรเลยเราจะต้องกด开通ก่อนนะครับหรือว่า right now นะครับหรือว่า activate ก็ได้นะครับอย่างตอนนี้เนี่ยผมจะลองให้ใช้เป็นเฉิงตู transport code ผมกด right now ไปครับหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีให้คลิกจริงๆแล้วมันจะมีให้คลิกนะครับว่าเราจะใช้เป็นบัตรแบบไหนซึ่งตอนนี้ผมเปิดไปแล้ว3บัตรนะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอมา activate แล้วนะครับมันก็จะทำการ log in ครับตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถ log in ได้ด้วยเบอร์จีนเท่านั้นอันนี้อาจจะมีข้อเสียบ้างบางบัตรนะครับแต่บางบัตรเนี่ยก็สามารถใช้เบอร์ต่างชาติได้แต่ถ้าทางที่ดีนะครับลองมา test กันก่อนถ้ามันไม่ได้จริงๆเนี่ยก็ค่อยไปซื้อบัตรที่สายไฟฟ้านั่นเองนะครับหรือจะเป็นการเรียกรถแท็กซี่ก็ได้นะครับในจื้อฟู่เป่าเนี่ยก็สามารถกดเรียกแท็กซี่ได้อันนี้อาจจะต้องใช้เบอร์จีนในการเรียกรถนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะแนะนำเป็นแอปอื่นเดี๋ยวในอนาคตเดี๋ยวมาแนะนำแอปอื่นอีกทีหนึ่งนะครับนอกจากที่เราจะสามารถทั้งเดินทางใช้เป็นค่าใช้จ่ายรถไฟฟ้ารถเมล์จ่ายเงินรับเงินแล้วนะครับแอปพลิเคชันนี้ยังสามารถจองโรงแรมได้ด้วยมันมีแอปพลิเคชัน Third Party เนี่ยผูกไว้อยู่แล้วมันจะเป็น Flicky Hotel นะครับหรือว่า 12306 นะฮะรถไฟความเร็วสูงของประเทศจีนนั่นเอง โดยสามารถเข้าไปที่มินิแอปของเขาได้นะครับ ซึ่งอย่างที่ผมเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นพิกกี้ Hotel นะครับเราก็สามารถที่จะจองโรงแรมผ่านทาง Alipay ได้ อันนี้ก็จะมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ หรือว่าจะเป็นการใช้การจองรถไฟความเร็วสูง 12306 นะครับ เนี่ยเราก็สามารถที่จะจองรถไฟฟ้าความเร็วสูงได้ผ่านตัวแอปนี้ได้เลย ไม่ต้องไปแอปอื่น ไม่ต้องไปโหลดแอปอื่นเพิ่มเติมนั่นเองครับ ทีนี้มันก็จะมีอีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับ นั่นก็คือในส่วนของ total asset นะครับ ก็คือเราใช้จ่ายอะไรไปบ้างนะครับ เรามีเงินในส่วนไหนบ้าง เราใช้จ่ายค่าอะไรบ้าง มันก็จะมีสรุปให้เราได้เหมือนกันนะครับ เหมือนแอปธนาคารบ้านเราเลย มันสามารถสรุปได้นะครับว่ายอดใช้จ่ายเงินเข้าโอนให้ใครเนี่ยแต่ละเดือนมีเงินเท่าไหร่นะครับเรื่องอย่างนี้ฮะเราก็จะมาดูตรงนี้ analysis นะครับเป็น monthly นะ ตอนนี้นะฮะบัญชีของผมเนี่ยใช้ไปแล้ว 56 หยวนกับ 13 transaction นะครับ ผมก็จะเน้นไปเรื่องของการกินซะเป็นหลักนะครับ ตั้ง 24 หยวน 5 อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่เราสามารถเอามา tracking ได้นะครับ เราสามารถ compare with last month ได้นะครับ ก็คือ compare กับเดือนที่แล้วได้ว่าเราใช้แตกต่างกันเดือนที่แล้วยังไงบ้างนั่นเองนะครับ หรือดูเป็นปีก็ได้นะครับว่าปีเนี่ยเราใช้เงินไปเท่าไหร่แล้ว อย่างเช่นตรงนี้นะครับ เราขออนุญาตเบลอไว้เพราะไม่งั้นสรรพากรเข้าแน่นอนนะครับ มันก็จะมีการบอกด้วยนะครับว่า top เงินที่ออกไปมากที่สุดเนี่ยไปอยู่ที่ใคร อย่างเช่นที่ผมก็ออกมาที่ผมหมดเลยนะครับครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆนะว่าเราเนี่ยใช้จ่ายเงินไปที่ไหนกันบ้าง มันสามารถช่วยเรา tracking ในการใช้ชีวิตอยู่ประเทศจีนนั่นเองครับ ต่อมาครับหลายคนคงสงสัยว่าถ้าเกิดว่าเรามาถึงประเทศจีนแล้วเราอยากจะผูกบัตรละ เราจะเอาเงินเข้า Alipay ได้หรือเปล่า มาเลยครับ มาที่หน้าของฉันครับ หลังจากนั้นมาที่คำว่า Bank Card ครับ ในส่วนตรงนี้นะฮะจะเป็นหน้ารวมที่เราสามารถที่จะใส่เบอร์ ใส่บัตรของธนาคารได้นะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยผมก็จะทำการเพิ่มบัตร วิธีการเพิ่มบัตรนะครับ ก็กดที่มุมขวาด้านบนนี้นะครับ กดบวกเข้าไป หลังจากนั้นครับให้เราเนี่ยกรอกเลขบัตรของเรานะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราอยากจะแนะนำมากๆกับบัตร Travel นั่นเองนะครับ ซึ่งบัตร Travel นี้มีความสะดวกสบายอย่างมาก คือมันเป็นบัตรเติมเงินที่สามารถเติมเงินเข้าไปในบัตรนะครับ แล้วก็แลกเรทเงินทิ้งไว้ ตอนนี้เนี่ยมีหลายเจ้าให้เลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นทางของไทยพาณิชย์เอ่ยกสิกรเอ่ยเยอะแยะมากมาย ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม เดี๋ยวข้างหน้าจะมารีวิวบัตร SCB Planet กันนะครับ วิธีการกรอกนะครับ เราก็ใส่ bank card ลงไปนะครับ ใส่เลขของบัตร หรือเรากดคำว่าสแกนตรงนี้เพื่อเปิดกล้อง แล้วก็สแกนบัตรตรงนี้เข้าไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ให้กรอกรายละเอียดของบัตรลงไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น CVV หรือว่าวันหมดอายุของบัตรนะครับ ซึ่งมันระบุอยู่ที่หน้าบัตรอยู่แล้วนะครับ หลังจากนั้นบัตรก็จะสามารถเข้ามาอยู่ในบัญชีของเรา สามารถใช้จ่ายได้ตามปกติแล้ว คือเรียกได้ว่ามีความสะดวกสบายมากๆ แม้ว่าเราจะไม่มีบัตรที่ประเทศจีนนะครับ และถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาเรื่องการผูกบัตรไม่ได้นะครับ หรือว่าแอปพลิเคชันแจ้งเตือนว่าเราต้องติดต่อธนาคารหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะครับ ปัญหาเหล่านี้ก็เคยเกิดขึ้นกับผมนะ แล้วก็วิธีการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับ คืออาจจะเป็นเพราะว่าเวอร์ชั่นของแอปพลิเคชันเนี่ยมันไม่อัปเดตนะครับ ก็ลองอัปเดตแอปพลิเคชันใหม่ดู หรืออย่างที่2นะครับก็คือเครื่องเราเนี่ยอาจจะเป็นภาษาไทยหรือว่า region ของเราเป็นประเทศไทยนะครับ วันเดือนปีที่เราใส่เนี่ยมันอาจจะไม่ตรงกันก็ได้นะครับ ลองให้เพื่อนๆเนี่ยไปตั้งค่า เปลี่ยน region ของโทรศัพท์ของเราให้เป็นแบบ English ก่อนหรือว่าของ China ก่อนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะสามารถช่วยแก้ไขปัญหาเบื้องต้นได้นะครับอันนี้ลองดูคร่าวๆนะถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาอะไรก็ลองพูดคุยกันได้คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวเราจะหาวิธีการแก้ไขมาพูดคุยกันนะครับและนี่ก็คือคร่าวๆสำหรับแอปพลิเคชันอย่าง Alipay ครับถ้าเกิดเพื่อนๆมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับก็สามารถมาพูดคุยแล้วก็สอบถามกันได้ในช่องคอมเมนต์นะครับและในครั้งหน้าเดี๋ยวเรามารีวิวแอปอื่นๆกันต่อนะครับอยากรู้เรื่องอะไรละเอียดนะครับสามารถพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับปกติแล้วเนี่ยในคลิปของเราเนี่ยจะลงกันทุกประมาณทุกอาทิตย์นะครับเกิดว่าอัปเดตเร็วๆเนี่ยจะไปอัปเดตผ่านบ้านดำหรือว่าผ่านทาง TikTok นะครับฝากติดตามด้วยกับ TamKung Story นะครับตอนนี้ TamKung Story ลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ TamKung Story แล้วกลับพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ bye